NBT Today.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Today ค่ะ NBT Today วันนี้นะคะ อยู่กับดิฉันค่ะ ศิวพรดวงแก้วฝ่ายนะคะ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ กับรายการที่จะนำคุณผู้ชมมาพูดคุยทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะสำหรับรายการ NBT Today ได้ ด้วยการร่วมจัดรายการไปกับเรากับประเด็นที่เราจะพูดคุยในวันนี้ค่ะ 2 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกนะคะ ทาง Facebook Live Fanpage NBT พิษณุโลก ที่กำลังไลฟ์อยู่ณขณะนี้ และอีกหนึ่งช่องทางคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-322-689 ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องที่ NBT Today นำมาเสนอในวันนี้นะคะ ต้องเป็นบอกเลยว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของชุมชนคนสร้างสรรค์อย่าง Space PILAFARM เป็นพื้นที่ของชุมชนที่สำคัญกับคนที่มีไอเดียแล้วก็มีสไตล์ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในปัจจุบันว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจัดอยู่เป็นวิสาหกิจรายย่อยที่ปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่า ถือว่าสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาได้ ด้วยการพึ่งพาตนเองของคนในชุมชน คนในครอบครัว รวมไปถึงระหว่างชุมชนด้วย เรามีสถิติมาฝากกันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะอย่างในปี 2565 เนี่ยประเทศไทยของเรามีวิสาหกิจรายย่อยเกิดขึ้นเนี่ยจำนวนกว่า 2,727,186 รายด้วยกัน นี่เป็นตัวเลขที่จำนวนมากนะคะ ถือว่าเป็นสัดส่วนร้อยละ 85.17 ค่ะ ของจำนวนวิสาหกิจชุมชนทั้งหมดของประเทศ และที่สำคัญนะคะก็สร้างมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ มูลค่าของ GDP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 449,046 ล้านบาทเลยทีเดียว คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ 2.6 ของ GDP รวมทั้งประเทศค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังก่อให้เกิดการจ้างงาน แล้วก็ก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในฐานรากด้วย วันนี้ NBT Today นะคะจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่เขารวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง โดยมีบุคคลหนึ่งบุคคลที่ผันตัวจากดีไซเนอร์ กลายมาเป็นเกษตรกร แล้วก็ดึงคนกลับมายังบ้านแล้วก็ชุมชนของเขา นั่นก็คือ PILAFARM Story จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนิพนธ์พิลา อดีตแฟชั่นดีไซเนอร์ ผู้หวนกลับคืนสู่บ้านเกิด ผู้ก่อตั้งพิลาฟาร์มสตูดิโอ ปัจจุบันเราดำเนินธุรกิจมาแล้ว 2 ปีในรูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม และวิสาหกิจเพื่อชุมชน มีสมาชิกที่อยู่ภายใต้การดูแลของวิสาหกิจชุมชนนี้อยู่กว่า 20 ครัวเรือน เราขอเป็นตัวแทนธุรกิจภาคประชาชน ที่จะนำเสนอมุมมองความสุข การอยู่อาศัย และความยั่งยืนของชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆ ในตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ผ่านสินค้าเกษตร และการท่องเที่ยวชุมชนในรูปแบบใหม่ครับ เรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิต การปลูก การใช้ชีวิต เพื่อให้สังคมและชุมชนนี้เป็นชุมชนแห่งแรงบันดาลใจ ที่อาศัยองค์ความรู้ทั้งด้านการออกแบบ การตลาด และการดีไซน์ เข้าสู่องค์ความรู้พื้นบ้าน สินค้าเกษตรกรรมที่เป็นท้องถิ่น และนำไปสู่การเกษตรกรรมที่เป็นออร์แกนิก อันจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดที่ว่า Basic Happiness เพราะเราเชื่อว่าสังคมและชุมชนจะยั่งยืนอยู่ได้ ไม่ได้เกิดจากเพียงคนคนเดียว แต่เกิดจากการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ ให้ก่อเกิดเป็นธุรกิจภาคประชา หรือ Business of the People ปัจจุบันพิลาฟาร์มสตูดิโอเรามุ่งมั่นที่จะเป็นหมู่บ้านออร์แกนิกนำเสนอเรื่องการท่องเที่ยว การเกษตร ภายใต้ 4 หัวข้อหลักเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนคือขจัดความยากจน การสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร การสร้างแรงงานสร้างอาชีพที่ดี เพื่อไปสู่ชุมชนและสังคมที่ยั่งยืน เพราะเรามั่นใจว่าสินค้าเกษตร และอนาคตของเกษตรกรรมจะยั่งยืนอยู่ได้ เราต้องมีวิธีการรูปแบบ การปลูก การใช้ชีวิต และการนำเสนอในรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงออกไป เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาศักยภาพชุมชน ให้มีความรู้ ความสามารถ และมี skill เฉพาะในด้านการออกแบบ บวกกับ skill พื้นฐานในด้านการปลูก อันเป็นจุดแข็งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกิดการร่วมมือกัน เป็นสินค้าและบริการรูปแบบใหม่ ที่ถูกต้องและก็ถูกใจผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศในระดับสากลครับ และหากพิลาฟาร์มสตูดิโอได้รับพิจารณาให้ได้รับเงินรางวัลมูลค่า 2 ล้านบาทจากโครงการ Win Win War เรามุ่งมั่นที่จะสร้างหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบที่จะนำเสนอเรื่องความสุขความยั่งยืน ผ่านการเกษตรท่องเที่ยวชุมชนครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของบุคคลที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่กลับมาหวังว่าจะพัฒนาบ้านเกิดให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น NBT Today วันนี้เราได้รับเกียรติจากคนที่อยู่ในคลิปเลยค่ะพี่ตั้มนิพนธ์พิลานะคะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการสร้างมิติใหม่ๆ ของการท่องเที่ยวรวมไปถึงวิสาหกิจชุมชน เป็นอย่างไรจุดเริ่มต้นของพี่ตั้มทำไมถึงกลับมา แล้วก็มาทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็ง แล้วก็กลายเป็นการดึงคนกลับมาอย่างชุมชนของเรา อยู่กับพี่ตั้มนิพนธ์พิลาผู้ก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนพิลาฟาร์มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คือฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วอยากจะทำความรู้จักกับพี่ตั้มมากขึ้นก่อนเลยขออนุญาตให้พี่ตั้มแนะนำตัวเองก่อนก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้างคะ
ครับ ครับผมก็นิพนธ์พิลาครับผมฮะก่อนหน้านี้เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก็
ค่ะ อืม
ทำธุรกิจเล็กๆ เกี่ยวข้องกับงาน tailor เสื้อผ้าสูทอะไรเงี้ยครับสำหรับ
ค่ะ
menswear แล้วทำ costume ให้กลุ่มที่เป็นศิลปินนักร้อง
อ๋อ
รวมถึงผู้บริหารที่ต้องการใช้สูทที่เป็นทางการอะไรเงี้ยครับผมฮะ
ค่ะ อ๋อจากดีไซเนอร์ที่ดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายพลิกกลับมาอยากกลับบ้านมาการเกษตรได้ยังไงเลยอะคะพี่ตั้ม
ครับ เสื้อผ้า ครับ ครับคือเป็นลูกหลานเกษตรอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็คุณปู่คุณย่าก็เป็นเกษตรกร
อืม ค่ะ
หลาย generation
อ่า
แล้วเราก็ไปตามหา passion ของตัวเองก่อน
ทำ passion ของตัวเองจนถึงจุดหนึ่งแล้ว
<laughs> ใช่ครับใช่
passion ต่อไปก็คือโอเคจะกลับไปทำที่บ้านแล้ว
ใช่ครับผม
จุดเริ่มต้นของวันที่พี่ตั้มโอเคตัดสินใจแล้วจะกลับไปทำที่บ้านกับการเกษตรพี่ตั้มเริ่มยังไงคะ
ฮะ ครับผมก็ในช่วงวิกฤตโควิดเนาะแล้วก็ช่วง
อืม
crisis อะไรต่างๆรวมถึงการที่เราอิ่มตัว
ค่ะ อืม
กับการโลดแล่นตาม passion ของเราอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ได้กลับมาที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็ได้มองเห็นว่าจริงๆแล้ว ในช่วงที่เศรษฐกิจหรือวิกฤตเนี่ย
อืม
เรามีความยากลำบากก็จริงก็จะไปเจอปัญหาของชนบทของเกษตรกรอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้สินค้าเกษตรเนี่ยมีมูลค่าสูงเหมือนสูท
อืม
<laughs> เสื้อผ้างานแฟชั่น
เหมือนตอนที่เราเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าแฟชั่นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยเป็นทำโปรเจกต์เล็กๆขึ้นมาเรียกว่าโปรเจกต์พิลาฟาร์มสตูดิโอ
อ๋อ
ความมุ่งมั่นคืออยากจะแต่งตัวให้กับข้าวเขียงมะขาม
ค่ะ
ยาสูบพันธุ์พืชซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยครับให้เขา
ค่ะ อืม
สวยหล่อ
อื
<laughs> คอนเซปต์ง่ายๆแค่นั้นเลยอะไรเงี้ยครับ
ม เป็นการยกระดับให้สินค้าเกษตรที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ในชุมชนของเราเนี่ยคือผ่านการดีไซน์หน่อยตกแต่งให้สวยงามและสามารถที่จะอัพราคาขึ้นได้
ใช่ ครับ ฮะ ใช่ครับ ฮะ ใช่ใช่
นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่พี่ตั้มคิดณเวลานั้น
ครับ ใช่ครับเมื่อ3 ปีที่แล้ว
แล้วเราเริ่มยังไงกับการที่ดึงคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมกับเราด้วย
ครับ อือฮึก็จริงๆ ถ้าเป็นดีไซเนอร์เนี่ยเรายังไงก็ต้องทำงานกับ
ค่ะ
community ที่เป็นอาช่าง
อืม
เพื่อนเพื่อนดีไซเนอร์หรือแม้กระทั่งเราไปเสาะแสวงหาแรงบันดาลใจจากหลากหลายแหล่งใช่ไหมครับการกลับมาทำเกษตรเหมือนกันจริงๆทำคนเดียวไม่ได้ก็ต้องมีการเชื่อมโยง
ค่ะ อืม ค่ะ
กับกลุ่มเกษตรกรมืออาชีพอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยที่เขามีประสบการณ์
ค่ะ
มีข้อมูลองค์ความรู้ในเชิงเกษตรหรือกลุ่มที่เป็น
เออ
Young Smart Farmer ในเพชรบูรณ์
ค่ะ
ที่ เพื่อนๆที่เป็นทายาทเกษตรกรคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะมีไอเดียอะไรใหม่ๆเราก็เลยคิดว่าการทำการเกษตรสนุกมันเป็นแบบเหมือนระบบนิเวศหรือเป็นสังคมที่ใหญ่ขึ้นก็เลยรู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ เออ เป็นอีกหนึ่งความท้าทายใหม่
<laughs> ใช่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 
ในรูปแบบใหม่ที่พี่ตั้มเองอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเพราะเราอยู่ในแวดวงของการเป็นดีไซเนอร์ของแฟชั่นต่างๆอันนี้เปลี่ยนใหม่มาเป็นแฟชั่นทางด้านการเกษตรบ้างเทรนด์อะไรกำลังมา
ครับ ใช่ครับผมฮะ ครับ ครับผม ใช่เป็นเกษตร ครับ
หรือว่าตอนนี้นวัตกรรมอะไรต่างๆเอามาใช้ทางด้านการเกษตรได้กลุ่มของเราส่วนใหญ่เป็นคน
ใช่ ครับ
generation ไหนยังไงคะพี่ตั้ม
เรียกได้ว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนพิลาฟาร์มสตูดิโอเนาะชื่ออาจจะยาวแล้วก็อาจจะเป็นชื่อที่งงๆเล็กน้อยในช่วงแรกเพราะว่าเราพัฒนาจากแบรนด์เสื้อผ้าพิลาสตูดิโอแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนชื่อแบรนด์แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจจากธุรกิจเล็กๆจากการขายเสื้อผ้าการให้บริการเรื่องเครื่องแต่งกายมาเป็นการให้บริการเรื่องสินค้าเกษตร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เสื้อผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของวงการเกษตร
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีข้าวมีรองเท้าแตะมีเขียงมีพริกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าโลกของการเกษตรมันมีความสนุกมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อ๋อ ค่ะ อืมมิติใหม่
เออใช่
แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นแสดงว่า
ใช่ generation ก็เยอะขึ้น
ถ้าเกิดว่ามีผ้าของชุมชนแต่ละชุมชนถ้าเกิดว่ามาผ่านพิลาฟาร์มสตูดิโอเนี่ยคือก็จะมีการดีไซน์ให้ผ้าพื้นถิ่นมันแปลกใหม่ขึ้น
ครับ ฮะ ฮะ ครับ ใช
มันมี่ดีไซน์ที่ร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นและก็สามารถที่จะตอบโจทย์คนในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ ใช่ครับผมด้วยความที่เรารู้สึกว่าให้เราขอเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการเป็นจุดเชื่อมระหว่าง
อ่า
generation คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุ
ค่ะ อืม
มายัง generation กลางแล้วก็ยังมี new generation ที่อยากให้เขากลับมาบ้านแล้วก็มองพัฒนาวงการเกษตรให้มันมีความร่วมสมัย
ค่ะ
ให้ต่อยอดไปอนาคตให้ได้อะไรเงี้ยครับผม
เออ
จะได้ทำให้มูลค่าของหลายๆอย่างที่เราทำมันมีความ น่าตื่นเต้นน่าใช้สอยเหมือนเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเงี้ยฮะ
เออ ค่ะ เออคือเราฟังแบบเนี้ยเราดูแบบอ๋อพอพี่ตั้มปิ๊งไอเดียขึ้นมาแล้วสามารถทำได้เลยแล้วทุกอย่างดูเกิดขึ้นจริงได้เลย
<laughs> ฮะ ครับ ครับ
ระยะเวลาในการทำจริงๆมันใช้เวลาเท่าไหร่แล้วมันเห็นผลสำเร็จอย่างที่เราคิดไว้เลยไหมพี่ตั้ม
ครับ ครับ จริงๆยังไม่ได้มองว่ามันคือความสำเร็จเนาะมันคือสิ่งที่เราต้องทำต่อไป
อืม
<laughs> เริ่มแล้วหยุดไม่ได้
ค่ะ ไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับผมตอนนี้ก็เข้าปีที่ 3แล้วใช่ใช่
หมุนไปเรื่อยๆ ปีที่3 แล้วพอปีที่3นี้แล้วนะคะตอนนี้คุณผู้ชมคะก็เลยเกิดเป็นพื้นที่หรือว่าเป็น
ปีที่ 3แล้วครับ อืม
space ของพิลาฟาร์มเราจะมาทำความรู้จักกับพื้นที่แล้วก็ space ของพิลาฟาร์มว่าเราเดินทางมาถึงปีที่3จนกลายมาเป็นพื้นที่ตรงนี้มันคือพื้นที่อะไรสำหรับใครคะพี่ตั้ม
ครับ ครับ อ่าใช่คือสตูดิโอเดิมทีเป็นห้องตัดเย็บเสื้อผ้าตอนนี้พอมาเป็นพิลาฟาร์มแล้วเนี่ยสตูดิโอของเรากว้างขึ้น
อืม ค่ะ
พื้นที่เป็นพื้นที่การเกษตร
อืม
ชุมชนรวมถึงเพื่อนๆเราที่อยู่ในทุกวงการ
ค่ะ
เลยอยากรู้สึกว่าอยากพัฒนาพื้นที่การเกษตรตรงนี้ให้เป็นท่องเที่ยวชุมชนแล้วสร้างมูลค่าให้ได้
อ่า ค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อคำที่มาของคำว่า Space
ค่ะ
เป็นพื้นที่ของชุมชนอะไรเงี้ยครับ
อืพื้นที่ของชุมชนและที่สำคัญคือคนสร้างสรรค์เพราะว่าเป็นการเกษตรมิติใหม่ที่
<laughs> ใช่ ครับ
มีสไตล์มากยิ่งขึ้นจุดเริ่มต้นก็คือเกิดจากท่านนี้นั่นเองและตอนนี้ก็มีการรวมกันมาอย่างเข้มแข็งพี่ตั้มมีมุมมองของทิศทางในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี้ยในอนาคตยังไงอะคะถึงได้มาลงมาทำตรงนี้ได้
ใช่ครับผมฮะ <laughs> ครับ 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 ครับคือว่าจริงๆเรามองว่าการเกษตร พืชแปรรูปหรือเสื้อผ้า
อืม
หรือการท่องเที่ยวหรือบริบทของ
ค่ะ
generation จากหลากหลายอันเนี่ยมันจะถูกเชื่อมโยงด้วยงานดีไซน์
อืม
พอถ้างานดีไซน์สามารถไปจับรวมทุกอันแล้วเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่การเกษตรที่เดิมที
ค่ะ
12 เดือนต่อปีเนี่ยมีการปลูกข้าวปลูกพืชหมุนเวียนแล้วก็มันมีเรื่องของการราคาผันผวนใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
พอทีนี้เรื่องเอาเรื่องของงานดีไซน์เรื่องของวัฒนธรรมทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาเจอกันเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้คน
ค่ะ
จากนอกพื้นที่เข้ามายังในพื้นที่ของเพชรบูรณ์
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการซื้อขายเกิดการค้าเชิงพาณิชย์แล้วก็เกิดเศรษฐกิจขนาดที่เล็กที่สุดกลายเป็นขยายขึ้นไปเรื่อยๆภายใต้พื้นที่ของ
ค่ะ อ๋อ
Space PILAFARM อะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะคือการดึงคนเข้ามาด้วยสินค้าการเกษตรเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรปัจจุบันนะคะคนที่อยู่ณพื้นที่นั้นที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันส่วนใหญ่เขาพบหรือว่าต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างไหมคะพี่ตั้ม
ครับ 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 ครับผมคิดว่าเป็นปัญหาเราเกิดที่นั่นเลยเกิดที่ตำบลน้ำชุนอำเภอหล่มสักเลยแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงมันมีช่วงที่ราคาสินค้าเกษตรสูงมากๆเลยแล้วก็ราคาสินค้าเกษตรเป็น0
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
บาทก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรวมถึงมีสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยเพราะฉะนั้นการเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ อืม
เรียกว่าไฟ <laughs> สู้ชีวิตมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่เราพึ่งตลาดเดียวก็คือตลาดพ่อค้าคนกลาง
ต่อสู้มาโดยตลอดค่ะ อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีช่องทางมากมายเลยอยู่ที่เราจะใช้ความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะคนรุ่นใหม่เนี่ยเราอยากจะเพิ่มทางเลือกสร้างตลาดใหม่ๆให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ออนไลน์ก็ดีหรือแม้กระทั่งทำพื้นที่ของเราเนี่ยให้มีความเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คให้ทุกคนอยากมาจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ของเราเพื่อเป็นตลาดทางเลือกเพิ่มมากขึ้นให้เกษตรกรอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมยกระดับสินค้าของเราให้เป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้นจากเดิมเราต้องไปง้อเพื่อขายให้เขา
ครับ ใช่ครับใช่ <laughs> ใช
ซื้อหน่อยเถอะตอนนี้มะขามมันล้นตลาดเหลือเกินเยอะมากๆได้ราคาก็น้อยแต่ว่าพอผ่านดีไซน์ผ่าน PILAFARM สตูดิโอแล้วเนี่ยคือกลายเป็นว่ามะขามล็อตเนี้ยถูกจองไว้หมดแล้ว
่ ใช่ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ ถูกต้อง
หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนต้องมาแย่งกันที่นี่
ใช่ครับ
มาที่บ้านเราถึงจะได้สินค้าเหล่านี้
ถูกต้องครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นอำนาจการต่อรอง
ก็
ที่คนตรงนั้นจะมีมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับเรียกว่า ความเขาเรียกอะไรพื้นที่การเกษตรอ่ะมันมีความสวยงาม
ค่ะ
เหมือนดีไซเนอร์ได้ไปแต่งตัวให้เขาให้เขาได้
เออ
มีความสวยหล่อในแบบของเขาเองทำให้ข้าวลืมผัวเพชรบูรณ์เนี่ยฉายแสงขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบริโภคข้าวลืมผัวจากเพชรบูรณ์หรือสินค้า
อืม
GI หรือมะขามแล้วผมเชื่อว่าโปรเจกต์เล็กๆที่ทำเมื่อ3ปีที่แล้วแล้วปีนี้เข้าสู่ปีที่3ละเชื่อว่ามันจะเป็นแบบเหมือน
ค่ะ อืม
inspiration เนาะแรงบันดาลใจให้กับพื้นที่อื่นๆในจังหวัดอื่นๆที่มีแนวคิดคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะเป็นบทเรียนส่งต่อไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม2 ปีที่ผ่านมาพี่ตั้มกับงานที่เกิดขึ้นกับสเปซของ
ครับ ครับ
PILAFARM
ครับ
ความสำเร็จหรือว่าการต่อยอดไปสู่ชุมชนหลังจากงานเราจบไปแล้ว
อือฮึ ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับ2 ปีที่ผ่านมา
ครับอย่างปีแรกเนี่ยเป็นการรวมตัวกันกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นทายาทเกษตร <laughs> อย่าง
ค่ะ
Smart Farmer เพื่อที่จะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยมี
อา ค่ะ อืม
มีร้านค้าเกษตรที่ทั้ง มีแบรนด์แล้วหรือยังไม่มีแบรนด์ แล้วเราก็มาพูดคุยกันแล้วมาทำตลาดเล็กๆด้วยกันซื้อขายร่วมกัน
ค่ะ อืม
ปีที่ 2 สเกลใหญ่ขึ้น
ขยายแล้ว
มีเพื่อนนอกวงการ
ค่ะ
ไม่ใช่วงการเกษตรละ มีวงการ YEC เป็นกลุ่มผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่
อา ค่ะ
เริ่มมีธุรกิจรับช่วงธุรกิจมาจากคุณพ่อคุณแม่อีกทีนึง
อืม
ก็มารวมกับวงการการเกษตร
ค่ะ
และปีที่ 3 ก็จะเริ่มปีนี้เนี่ยเรามองเห็นความต้องการของ ทายาทต่างจังหวัด
อา
<laughs> คนต่าง
ขยายออกมาอีก
ใช่คนต่างจังหวัดที่อยู่โลดแล่นอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วมีความรู้ความสามารถมากมาย
ค่ะ
เขามีความฝันอยากกลับไปพัฒนาพื้นที่
อืม ค่ะ
เลยคิดว่าตรงนี้เราจะมี network ที่ใหญ่ขึ้น
อา
ก็จะเห็นแรงบันดาลใจเห็นพลังของคนรุ่นใหม่เยอะขึ้นจากโครงการนี้
ค่ะ เป็นอีกหนึ่งงานที่คือเกษตรยุคใหม่หรือว่าใครที่กำลังมองอยู่ว่าการเกษตรคือเป้าหมายในชีวิตไม่ควรพลาด
ครับ ครับ อือฮึ ครับครับ ครับ
เราจะได้พบจะได้เห็นจะได้เจอกับกิจกรรมอะไรบ้างในงานคะพี่ตั้ม
ครับปีนี้จะเป็นปีแรกเลยที่เราไฮไลท์
ค่ะ
สินค้าอัตลักษณ์ทางภูมิศาสตร์บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า
อืม
GI
ค่ะ
จากทั่วประเทศเลยจากหลากหลาย
ไม่ใช่แค่พื้นที่เราไม่ใช่แค่เพชรบูรณ์
ใช่เพชร ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เหนือล่าง
ใช่ไม่ใช่แค่พิษณุโลกที่พิษณุโลกเนี่ยมีกล้วยตากเนื้อ
ค่ะ
GI อะไรเงี้ย
อา ค่ะ
มีกลองจากบ้านกลองนานาชาติจากอ่างทองอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีมังคุดจากนครศรีธรรมราช
ค่ะ อืม อ๋อ
<laughs> จะมีสินค้าที่เรียกได้ว่าถูกพัฒนาแล้วก็เป็นจุดเด่นของพื้นที่นั้นๆมาร่วมจัดแสดงแล้วก็มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อืม ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ดีมากๆกับการที่คนมีเป้าหมายเดียวกันมีมุมมองเดียวกันได้มาเจอกันในงาน
ครับ ครับ ครับผมฮะ
รวมไปถึงคนที่ยังไม่ได้เริ่มทำแต่อยากจะไปหาแรงบันดาลใจ
ใช่ ใช่
ไปหาได้ที่งานนี้เพราะว่าเห็นว่านอกเหนือจากการมาออกบูธร้านค้าต่างๆ
ที่งานนี้ ครับ
มีการทอล์กให้ความรู้หรือว่าทิศทางต่างๆด้วยไหมคะ
อย่างที่บอกงานเช่นเดียวกับสินค้าแฟชั่น
อืม
มันต้องดูว่าเทรนด์
ค่ะ
สีของปีหน้าสีอะไรมาเสื้อผ้าทรงไหนที่จะได้รับความนิยม
อ่า ค่ะ อืม
งานนี้จะเป็นงานที่เราพูดถึงเทรนด์การเกษตร
อืม ค่ะ
packaging บรรจุภัณฑ์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมเรื่องคาร์บอนเครดิตแล้วก็เรื่องการใช้บรรจุภัณฑ์ยังไงให้เขาเรียกอะไรให้ส่งผลกระทบเสียให้กับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็นอกจากนั้นจะมีเรื่องของความบันเทิงมีการทุกอย่างมันจะดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
จะไม่ดูซีเรียสและจะไม่ดูแบบเป็นวิชาการมากเกินไปอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่
6-7 ธันวาคมนี้ครับ
6-7 ธันวาคมนี้ที่ไหนคะพี่ตั้ม
ครับ ที่ลานกลางทุ่งพิลาฟาร์มสตูดิโอ
ค่ะ
บ้านน้ำชุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มีนัดกันสำหรับคนที่มีหัวใจรักการเกษตรนะคะต้องไปหาแรงบันดาลใจที่งานนี้เลย
ใช่ครับผม
เราทำความรู้จักกับพี่ตั้มมาสักพักหนึ่งเราจะเห็นเลยนะคะว่าจากคนที่เป็นนักออกแบบเป็นดีไซเนอร์ผันตัวมาเป็นเกษตรกรหลายคนเนี่ยจะติดกับดักกับตัวเองที่ว่าไม่มีประสบการณ์
ครับ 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 ครับ
ไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
ยากกับการที่จะก้าวออกไปทำการเกษตร จุดนี้เราจะสามารถแนะนำเขายังไงว่าถ้าเกิดอยากลองทำเนี่ย
ครับ
คุณไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่นะตอนนี้คุณสามารถทำได้เลย
ครับจริงๆ จุด เรียกได้ว่าจุดที่ยากที่สุดคือเริ่มทำ
อืม ค่ะ
<laughs> แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดเราดูว่าเรามีจุดแข็งอะไรอย่างเดิมทีเราเป็นลูกเกษตรก็จริงแต่เราไม่เก่งด้านการเกษตรกรรมแต่เรารู้ว่าเราเก่งด้านงานออกแบบเพราะฉะนั้นใช้งานออกแบบไปช่วยงานเกษตรให้มากที่สุดก็คือดึงจุดแข็งของตัวเองบางท่านอาจจะเป็นทำวงการสื่อใช่ไหมครับผมฮะใช้สื่อยังไงให้ผลักดันวงการการเกษตรใช่ไหมครับหรือบางคนเป็นวิศวกร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม ค่ะ
ใช้นวัตกรรมหรือความสามารถของตัวเองไปช่วยวงการการเกษตรได้ยังไงมันก็จะเกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็เลยคิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเพราะเราเองก็อยู่ฝั่งศิลป์เนาะฝั่ง
อา
art อะไรเงี้ยครับงานแฟชั่นออกแบบ เกษตรกรรมเป็นงานวิทยาศาสตร์
ค่ะ
<laughs> มาเจอกันให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เรื่องยากครับ <laughs> ทำได้แน่นอนครับ
แต่ก็สามารถที่จะทำได้ทุกคนทำได้หมดไม่ว่าความถนัดของคุณณปัจจุบันหรือว่างานที่คุณทำอยู่เป็นประสบการณ์ด้านไหนก็ตามถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนเส้นเนี่ยสามารถใช้สิ่งที่เราถนัดอยู่ปัจจุบันนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
ไปเชื่อมโยงก่อนนิดนึง
ครับ
ว่าจะดึงยังไงสมมุติว่าอย่างบีมนั่งเป็นพิธีกรอยู่
ครับ
ขายได้เลยทำให้คนรู้จักสินค้าการเกษตรมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ครับผมถูก
ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมองอยากจะให้พี่ตั้มให้คำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนี่แหละเพราะว่าเป็นสิ่งที่
ใช่ครับ ครับ
หลายๆคนบอกว่าทุกวันนี้ให้ความสำคัญมากๆการจะเริ่มทำธุรกิจแน่นอนเรื่องของผลกำไรเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องคิดแต่ควบคู่กันไปคือเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมันควรจะยังไงดีคะพี่ตั้ม
ครับอย่างที่บอกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไม่ใช่เทรนด์
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นกระแส อยากให้มองว่าการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมคือสิ่งที่ต้องทุกคนต้องทำด้วยกัน
อืม อืม
คิดตั้งแต่วันแรกเลยว่าธุรกิจของเราจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมยังไงให้น้อยที่สุดหรือไม่กระทบเลยอะไรเงี้ยครับหรือส่งกับผลกระทบเชิงบวกให้มากที่สุดกับสังคมและสิ่งแวดล้อมจริงๆไม่ใช่แค่วงการการเกษตรเนาะวงการธุรกิจท่องเที่ยว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วงการงานออกแบบงานเสื้อผ้าหรือวงการทอผ้าเลยก็จริงทุกวงการส่งผลกระทบในเชิงลบและบวก
อืม ค่ะ
เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำยังไงให้กระทบน้อยที่สุดทั้งเรื่องของการใช้เส้นใยที่เป็นธรรมชาติทั้งเรื่องของการใช้วัสดุหรือบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือไปรีไซเคิลใหม่ได้ 100% หรือแปรรูปจากขวดพลาสติกไปเป็นสินค้าแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทางออกเสมอแล้วก็คิดว่าผู้บริโภคในอนาคตต่อไปก็จะเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันเพราะยังไงเราต้องอยู่ต่อไปให้โลกยั่งยืนใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออเราต้องควบคู่ไปด้วยคือการเดินหน้าธุรกิจของเราต้องสามารถที่จะควบคู่กับการที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมต้องควบคู่ไปกับการเดินเข้าไปในสู่ในสิ่งที่ไม่ทำลายธรรมชาติไปด้วยแล้วเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าสินค้าของเราออกแบบมาแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือจะเป็นทางเลือกที่ดี
<laughs> ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดวางสินค้าอยู่สัก5ชิ้นอย่างเงี้ยพี่ตั้ม
ครับ
ถ้าของเราโดดเด่นขึ้นมาเลยว่าของเรามีสรรพคุณเหมือนกันทุกอย่างแต่เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ ครับผม
ลูกค้าน่าจะเลือกหยิบ
เขาจะได้รับการเลือกเป็นอันดับแรกแล้วก็จะเป็นสินค้าที่เรียกว่า
อืม
high value <laughs> เป็นสินค้ามูลค่าสูงในสายตาผู้บริโภค
ค่ะ อื ม ค่ะ
รวมถึงในสายตาของลูกค้าทั้งองค์กรขนาดใหญ่หรือสังคมโลกด้วยอะไรเงี้ยครับผมเราจะถูกหยิบมาเป็นอันแรก
อืม ค่ะ อันนี้คือการทำการเกษตรแล้วก็การทำธุรกิจแบบคนเท่ๆ
ครับ <laughs> ครับ
ที่รักโลกเขาทำกันเลยนะคะ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ PILAFARM เขาทำกันแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวในชุมชน
ครับ
ทุกวันนี้เราจะได้เห็นกับอะไรบ้าง มีเส้นทางการท่องเที่ยวที่ต้องไปเรียนรู้ story ของเรื่องราวผลิตภัณฑ์ต่างๆยังไงบ้างคะพี่ตั้ม
ครับอย่างที่บอกที่ตั้งของพื้นที่PILAFARM เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านเกษตร
ค่ะ อืม
อำเภอหล่มสักเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดินน้ำอากาศเอื้อต่อการเติบโต
ค่ะ
ของพืชพันธุ์ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับผมเมล็ดกาแฟ
อืม ค่ะ
ใบยาสูบพันธุ์พื้นเมืองอะไรเงี้ยครับรวมถึงใบชาหรือต่างๆข้าวโพดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นวัฒนธรรมการเกษตรกรรมเลยและจะเป็นครั้งแรกที่เราพัฒนาหมู่บ้านการเกษตรเนี่ย
อืม
สู่การเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว
เราสามารถไปได้หรือยังคะตอนนี้
ก็จะได้เห็นธรรมชาติ ไปได้เลยครับไปได้เลย
ไปได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับผมก็จะมีฟาร์มสเตย์นะครับผมที่พัฒนาจากวัสดุที่เราคุ้นชินตอนวัยเด็กอย่างสังกะสี
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีฟาร์มสเตย์สังกะสีบ้านทั้งหมด7หลังแล้วก็
อืม
การตกแต่ง interior ข้างในเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากพืชพันธุ์ทางการเกษตรหมดเลย
ค่ะ
รวมถึงอาหารที่เราเสิร์ฟอาหารที่เราทานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น พัฒนาแล้วก็ปรุงมาจากฝีมือคนในท้องถิ่นแล้วก็วัตถุดิบในท้องถิ่น 100% เลย
แสดงว่าจะได้ชิมของที่สามารถหาทานได้ที่น้ำชุน
ครับ ใช่ครับ
เท่านั้นต้องไปที่นี่ถึงจะได้ทานแสดงว่าแต่ละฤดูกาลก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับฤดูกาลนั้นๆไปด้วย
<laughs> ครับ ครับ ถูกครับ ใช่ครับใช่
ช่วงนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season ของเพชรบูรณ์เลยเปิดเรียบร้อยแล้วไปได้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ฮะ เปิดเรียบร้อยแล้วไปได้เรียบร้อยแล้วครับ
ฤดูกาลอื่นๆไปได้ด้วยไหมคะ
ไปได้ทุกฤดูกาล
นะคะทุกฤดูกาลแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปครบทั้ง3 ฤดูกาลมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยแต่ละฤดูที่ไปเนี่ยเชื่อว่าจะแตกต่างกัน
<laughs> ทุกฤดูกาล ครับ จะมีภาพที่ถ่ายออกมาไม่เหมือนกันฉากหลังจะเปลี่ยนไป
<laughs> ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับงานนี้เองก็เช่นเดียวกันนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่6แล้วก็7ธันวาคมนี้พี่ตั้มจัดมาถึงปีที่3แล้ว
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ได้จัดแค่ช่วงเดือนนี้อย่างเดียวเท่านั้นที่ผ่านมา
ครับ ครับผมฮะ
มีการปรับเปลี่ยนด้วย
ครับในทุกปีเราก็จะมีธีมที่สอดคล้องกับบริบทของโลก
อืม ค่ะ
อย่างปีแรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการสร้างเครือข่ายกลุ่ม
อืม
Young Smart Farmer แล้วก็มาเจอกัน
ค่ะ
ปีที่2เราคุยเรื่องการ sustainable เรื่องของความยั่งยืนเพราะฉะนั้นโทนสีหรือแฟชั่นหรือสินค้าเกษตรก็จะเป็นไปในธีมนั้น
อา ค่ะ
ส่วนปีนี้เนี่ยเรามองเรื่องของงานดีไซน์เป็นจุดแข็งในการสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม ค่ะ
ที่จะขับเคลื่อนชุมชน
อา
เราเลยตั้งชื่อธีม Space ปีนี้ว่า Design Village ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ร่วมออกแบบหมู่บ้านด้วยกัน
อืม ค่ะ อา
พัฒนาหมู่บ้านของเราเองหรือหมู่บ้านอื่นๆ
อืม
มาแชร์องค์ความรู้กัน โดยใช้งานดีไซน์เป็นจุดเชื่อมให้ทุกอย่างขับเคลื่อนไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ วิถีชีวิตของคนที่บ้านน้ำชุนปัจจุบันก่อนหน้านี้ไป3ปีจนถึงวันนี้ที่มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้มาแล้ว3ปี
ครับ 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 ครับ
มีเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะพี่ตั้ม
ครับเชื่อว่าในน้ำชุนเนี่ยเราไม่เคยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาก่อน
ค่ะ
<laughs> ในปีนี้
ตอนนี้แม่ๆต้องเจอ่แล้วต้องสปีกกันแล้ว
ใช ในนี้ก็ทุกคนก็รู้สึกไม่เคอะเขินกับการคุยกับคนต่างชาติและก็จะมีมาจากหลากหลายที่เลยทั้งภูมิภาคที่เป็นฝั่งทวีปยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีแอฟริกาก็ดีหรือเอเชียหรืออินเดียก็ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อา ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีนักศึกษาอาสาสมัครแล้วก็มีพลังงานของคนรุ่นใหม่เข้าออกพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่าก็อันนี้มันเป็น
อืม
เป็นพลังที่ดีที่ทำให้ชุมชนเนี่ยเขาได้เปิดโลกทัศน์โดยเอาดึงคนข้างนอกเข้ามาในพื้นที่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ ดึงคนมาเที่ยวบ้านเราก่อนหน้านี้อยู่กันคุ้นหน้าคุ้นตากันเองไปไร่ไปนาเจอกันทุกวันเดี๋ยวนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
ต่างจังหวัดเข้ามาเริ่ม่มีคนแปลกหน้าปัจจุบันเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเริ่มต้องฝึกภาษากันแล้วนะตอนนี้
ใช ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่
นะคะสุดท้ายอยากให้พี่ตั้ม
ครับ ครับ
สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ดูรายการ
อือฮึ
NBT Today อยู่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณมองแล้วว่าเป้าหมายคืออะไรหรือว่าจุดมุ่งหมายในการเปลี่ยนสายงานหรือว่าการทำเกษตรของคุณคืออะไรให้ลงมือทำรวมไปถึงเชิญชวนให้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยเชิญเลยค่ะ
อือฮึ ครับ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเนาะที่อยากจะข้ามสายงานหรือโดยส่วนตัวเองเรามองว่าทุกอย่างมีจุดเชื่อมโยงที่เชื่อมโยงกันอยู่ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณสามารถเชื่อมโยงไปยังอาชีพอื่นๆที่ส่งผลกระทบที่ดีกับสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมได้เสมอนะครับผมก็อยากให้มองว่าครั้งหนึ่งดีไซเนอร์ซึ่งไม่เคยปลูกผักเลยหรือไม่เคยปลูกข้าวเลยกลับมาทำการเกษตรก็ยังสามารถทำได้และผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถพัฒนาชุมชนหรือพื้นที่ของตัวเองไม่ว่าจะมีพื้นที่ขนาดเล็กกลางหรือใหญ่เนี่ยสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์พื้นที่ของตัวเองให้เป็นพื้นที่ที่มีเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คำนึงถึงคนรอบข้างและสังคมและชุมชนได้อะไรเงี้ยครับผมเป็นกำลัง
ค่ะ อืม ค่ะ และถ้าเกิดใครยังคิดไม่ออกว่าจะไปทิศทางไหนดี
ครับถ้าอย่างที่บอก ครับผมก็ขอเชิญมารับพลังดีๆมารับพลังงานเชิงบวกดีๆจาก
ค่ะ
ทั่วประเทศเลยภายในงาน Space PILAFARM ปีนี้กับธีมงานที่ชื่อว่า
ค่ะ
Design Village นะครับผมฮะที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อย่าลืมนะคะสามารถที่จะไปพบกันได้นะคะและแน่นอนค่ะรายการ NBT Today นะคะจะพาทุกท่านออกนอกพื้นที่
ครับ
เราจะมีภาคต่อนะคะจะลงไปดูกันเลยว่าสิ่งที่พี่ตั้มพูดกับเราในรายการวันนี้ภาพจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเราอยากไปสัมผัสกับชุมชนนะคะที่มีความเข้มแข็งรวมไปถึงการทำเกษตรแบบมีดีไซน์เนี่ยเขาทำกันอย่างไรต้องติดตามในรายการ
ครับ
NBT Today นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคะติดตามภาคต่อของเราด้วยนะคะสำหรับ Space PILAFARM นะคะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนรวมไปถึงเป็นการเปิดมิติใหม่ให้กับวงการการเกษตรอย่างไรต้องติดตามสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ